ขอขอบคุณทุกท่านครับที่ให้เกียรติผม ผมคงไม่มีอะไรที่จะกล่าวเหมือนกับทุกท่าน แต่ขอกล่าวเป็นเรื่องที่ เกี่ยวข้องส่วนตัวนิดแต่ก็เป็นส่วนรวมด้วย ผมกับคุณสมหมายเนี่ยรู้จักกันเมื่อปี สี่สอง ปี สี่สอง โดยบังเอิญนะครับ แล้วก็ได้ทำกิจกรรมมาตอนนั้นคุณสมหมายเป็นผู้จัดการใหญ่ โรงงานเฟอร์นิเจอร์ส่งออกต่างประเทศ คนงานหลายร้อยคนนะฮะ นะฮะ จากนั้นก็คบกันมาทำกิจกรรมหลายกิจกรรมจน ได้ขึ้นชื่อนะฮะ คนที่ร่วมกิจกรรมบางคนก็ได้ปริญญาดุษฎีบัณฑิต ปริญญากิตติมศักดิ์เนี่ยฮะ เอ่ยชื่อก็คงรู้จักครูจ้อนเนี่ยฮะ ได้ปริญญาเพราะกิจกรรมที่เราทำกับคุณสมหมาย และหลายคนก็ได้ ได้รางวัลจากสังคมหลายท่าน นั้นคุณสมหมายก็มักจะ เอาผมไปเป็นคู่มือทุกครั้ง ครั้งหลังสุดก็ที่เรนูนครผมก็ไปไม่ได้ ผมติดน้ำอยู่ที่บ้านนะฮะ ผมก็เขียนเรื่องเรนูเนี่ยส่งไปที่เรนู คนเรนูเขาอยากดูว่าเอ๊ะมันเขียนได้ยังไง จากนั้นก็ประสบความสำเร็จเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กุมภาจัดงาน ภูไทยที่กาฬสินธุ์คนเป็นหมื่นนะ แล้วต่อมาอีกปีก็จัดงานที่กาฬสินธุ์เขาวัง คนเป็นหมื่นเหมือนกันนั่นโดยเพราะว่า ศรัทธาและก็คน ที่นั่นแล้วก็โดยกิจกรรมคนหนึ่งคือคือเป็นกิจกรรมจากน้ำใจของคุณสมหมายก็ดึงผมไปอีกแล้วแหละ แล้วครั้งหลังสุดนี่ก็เอาไปที่แคว้นจำปาสัก เกาะนางลอย ก็ได้ไปทำกิจกรรมทั้งศิลปะทั้งดนตรีทั้งการบุญกุศล ไปทอดกฐินที่นั่นในประเทศลาวนะฮะลึกเข้าไปสัก จากปักเซเข้าไปหนึ่งร้อยหกสิบกิโลต้องนั่งเรือไปที่เกาะอีก ได้เงินมากมายได้อุปกรณ์มากมายผมก็เรียนคุณสมหมายบอกเอ๊ะคุณสมหมายเอาผมมาอยู่เรื่อยเลยนะทั้งกิจกรรมที่บางเขนเนี่ยผมก็รำไม่เป็นฟ้อนไม่เป็นนะก็เอาผมมาอยู่เรื่อยจนผมนี่ ไม่ใช่สมาชิกก็เป็นสมาชิกเงาฮะ
ไม่เป็นไรค่ะ พี่ช่วยสนับสนุนการเงินหนูรำให้พี่ตายเลย
ฮะฮะ ฮะ ฮะแล้วผมก็บอกผมผม ผมผมมัน เกินแกงแล้วแก่เกินแกงแล้วพี่สมัยก็ดึงผมมาจนเช้าเนี่ยเอารถไปรับถึงหน้าบ้านผมก็ไม่รู้เรื่องเอามาก็มานะแต่ก็กิจกรรมที่คุณสมัยได้ทำกับ ที่บางเขนแล้วก็สมาชิกที่ชมรมที่บางเขนเนี่ย รู้สึกว่าหลายๆเขตชื่นชมนะครับชื่นชมในความ กลมเกลียวแล้วก็มีน้ำใจที่ รักศิลปะในด้านนี้แล้วก็รู้สึกว่าเท่าที่ผมเข้ามานี่รู้สึกทุกท่าน ห่วงเอื้ออาภรณ์เอื้ออาทรต่อกันและกันเป็นอย่างดีใครทุกข์ใครสุข ใคร มีปัญหาอะไรก็เข้ามาร่วมกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ผมก็เลยบอกว่า เอ๊ะนี่ผมจะเป็นสมาชิกโดยปริยายแล้วมั้ง ผมก็บอกคุณสมหมาย ผมน่าอายนะ ผมก็มาเนี่ยรำก็ไม่เป็นฟ้อนไม่เป็นเอามามารับอย่างเดียว
เมื่อกี้โชว์แล้วนี่
ผมก็บอก
เมื่อกี้โชว์ลำพูดสาวงามแล้ว
นะ นะ นะแต่นี้
ลำป้อสวยออก
อ่าก็คุณสมหมายเพิ่งมารู้จักผมว่าผมเคยอยู่นครพนม นะผมเคยอยู่นครพนมนะครับเพิ่งรู้ว่าปีที่แล้วนี่แหละครับคบกันมานานไม่รู้หรอกเอาผมไปภูเก็ตผมก็ไป ไปภูเก็ตเราไปภูเก็ตกัน กลับจากภูเก็ตได้สักสองอาทิตย์ใช่ไหมคุณสมหมายสึนามิก็มาเยี่ยมไอ้ตรงที่เราไปอยู่กันนั่นแหละ
เออ
นะแล้วคุณสมหมายก็ไม่รู้เราผมเป็น เป็นส่วนสำคัญคนหนึ่งเป็นสมาชิกคนหนึ่งของภูเก็ต ก็เพิ่งรู้กันนี่แหละครับ แต่นี้วันนี้เนี่ยผมก็ขอบคุณทุกท่านที่ ยอมรับผมแล้วก็ปรารถนาดีกับผมยังไงก็ตามผมคิดว่าผมคงจะออกจากชมรมนี้ไม่ได้
อ่า
แต่ก็คงจะ คงจะก้าวมาทีละน้อยทีน้อยจนกระทั่งเต็มตัวเหมือนพวกท่านนะฮะแต่วันไหนยังไม่ทราบ แต่วันนี้ขอรับพรที่ท่านให้นะฮะรับทุกอย่างที่ท่านให้ด้วยความจริงใจด้วยความสุขใจแต่ผมจะมีความสุขอีกเมื่อผม ปรารถนาให้ท่านทั้งหลายมีอายุวรรณะสุขะ เหมือนผมทั้งสามคนนะฮะ ขอให้ท่านทั้งหลายเนี่ย อายุยืนไปอีกสี่สิบปีนะครับ
แต่ต้องแข็งแรงนะคะ
แล้ววันนั้นเนี่ยนะฮะผมจะมาอวยพรให้ท่านนะฮะเมื่อปีที่สี่สิบเอ็ดให้ท่านมีอายุยืนอีกสี่สิบปีต่อไปนะครับ ครับขอขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อ่าครับขอบคุณครับ
ต่อไปค่ะ เราจะทำพิธีตัดเค้กค่ะ ไปทำพิธีตัดเค้กขอเรียนเชิญอาจารย์ค่ะ อ่ะช่วย action ให้หน่อยนะคะ
เอาตากล้องตากล้องตากล้อง
จับมือจับมือจับมือ
ตากล้องถ่ายอยู่แล้ว คุณสมหมายถ่าย
นับสองสาม
อ่า
เอาละ
ว่า